หนูทดลอง Little Explorers
ก่อนหน้านี้ชาบูได้รู้จักเพื่อนใหม่และภารกิจการให้อาหารเต่า ตอนนี้จะได้ลองทำงานจริงของนักอนุรักษ์เต็มวันแล้วค่ะ
อ่าวันนี้หลังจากที่เราดูแต่ละส่วนในการอนุรักษ์เต่าทะเลกับพี่นักอนุรักษ์เต่าทะเลแล้วพี่จะมีภารกิจให้น้องชาบูเนี่ยมาล้างทำความสะอาดบ่ออนุบาลคิดว่าน้องชาบูจะสามารถทำได้ไหมครับ
ทำได้ค่ะ
โอ้สามารถทำได้พร้อมแล้วลงเลยล้างทำความสะอาดบ่อเนี่ยจะไม่ใช้น้ำยาล้างพื้น
เผื่อว่าน้ำยามันจะติดอยู่
มันจะมีสารตกค้างตกต้วงครับถูกต้องใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเต่าจะป่วย
อ๋อเดี๋ยวเต่า เดี๋ยวป่วย
น้องชาบูขัดเลยครับขัดเลยขัดเลย
การล้างบ่อเป็นงานที่ต้องทำทุกวันเพื่อให้น้ำสะอาดปราศจากเชื้อโรค เต่าจึงจะโตและแข็งแรงค่ะ
เมื่อเราล้างทำความสะอาดบ่อเสร็จแล้วเราก็จะนำเต่ามาลงแล้วก็ค่อยๆเติมน้ำน้องชาบูก็จับเต่าวางที่พื้นได้เลยครับ
ตรงนี้มีโรงพยาบาลเต่าด้วยเหรอคะ
เอามีครับอันนี้เราจะมีโรงพยาบาลสำหรับรักษาเต่าทะเลโดยเฉพาะเลยซึ่งเราก็จะมีมีเจ้าหน้าที่มีคุณหมอมีสัตวแพทย์แล้วก็มีเครื่องมืออุปกรณ์ในการรักษาเต่าส่วนหนึ่งที่เราเลี้ยงไว้ที่ในบ่ออนุบาลส่วนหนึ่งมีการเจ็บป่วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็โดยเฉพาะจะเป็นส่วนใหญ่ที่เขาป่วยมาจากในธรรมชาติหลักๆเลยเขาจะติดอวนมาแล้วก็จะกินพวกขยะพวกถุงพลาสติกเดี๋ยวจะพาไปดูเลยว่าเต่าแต่ละตัวป่วยมายังไงบ้างนะคุณหมอต้องดูยังไงบ้างไปดูเลยครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับ
อ๋อ
นี่คุณหมอคุณหมอคุณหมอ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นุ่นอ่า
เหมือนตายเลยอ่ะ
ตัวนี้ยังไม่ตายแต่ว่าน้องไม่สามารถที่จะว่ายน้ำขึ้นมาหายใจเองได้ค่ะ เต่าเนี่ยหายใจด้วยปอด เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสจมน้ำได้เหมือนคน อันนี้เป็นเต่าเกยตื้นเป็นแบบโคม่ามาเราก็คือเมื่อกี้หมอป้อนอาหาร แล้วทีนี้ลงน้ำเพื่อที่จะให้เขามีการขยับเขยื้อนแล้วก็เคลียร์ระบบทางเดินหายใจแล้วก็ทางเดินอาหาร ก็เลยต้องเอาเขาลงน้ำแต่ว่าเขาไม่สามารถหายใจเองได้อะค่ะ ก็เลยต้องช่วยยกพยุงอยู่ตลอดเวลา
เหนื่อยเลยเนี่ยคุณหมอเนี่ยคุณหมอต้องเสียสละนะต้องเหนื่อยต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเลยเนี่ย
หลายชีวิตที่นี่ได้รับบาดเจ็บจากขยะทะเลและอวนประมง ต้องอาศัยความรักและความอดทน เพื่อฟื้นฟูพวกเขาให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้งค่ะ
น้องชาบูเห็นไหมที่ว่าเต่าที่ที่ป่วยมาแต่ละตัวที่เราไปดูมาก็ป่วยมาจากอะไรสาเหตุหลักๆก็อย่างนี้อันนี้มันก็มีติดอวน ติดอวนมาจากในในในทะเล แล้วก็มีเบ็ดด้วยเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ดูตัวโตนะติดเบ็ดมากินเบ็ดมาอันนี้เบ็ดมีกินเข้าไปก็มีเชือกบ้างมีเนี่ยถุงพลาสติกขยะทะเลเรามีส่วนช่วยยังไงบ้างอันดับแรกก็คือเราไม่ทิ้งขยะถุงพลาสติกลงสู่ทะเลเพื่อไม่ให้เต่าเขากินอันนี้น้องชาบูทำได้ไหมครับ
จะไปบอกเพื่อนๆว่าห้ามทิ้งขยะลงในน้ำไม่งั้นเดี๋ยวเต่าจะเดือดร้อนแล้วเดี๋ยวก็จะป่วย
โอ้เก่งมากเลยครับเก่งมากเลยหนึ่งเสียงประบอกกระจายกันทั่วไปทีนี้ก็จะทำให้เรามีเต่าทะเลให้คงอยู่ต่อไปจะได้รุ่นต่อไปได้ดูต่อไป
เต่ามันจะสูญพันธุ์แล้วเหรอคะ
อ๋อสูญพันธุ์ครับถ้าเราไม่ช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้อย่างนั้นเต่าที่เราเลี้ยงไป เราก็ต้องปล่อยกลับไปสู่ทะเลเพื่อให้เขาไปขยายพันธุ์อ่าเดี๋ยวเราก็ไปปล่อยเต่ากันต่อนะครับ
เมื่อเต่าแข็งแรงพอภารกิจสุดท้ายก็คือการพาพวกเขากลับสู่บ้านที่แท้จริง นั่นก็คือทะเลที่กว้างใหญ่ค่ะ
ความสำคัญของการปล่อยเต่าไปทะเลเนี่ย คืออะไรเหรอคะ
มันเป็นการที่เรารู้สึกว่าการทำงานของเราเนี่ยมันประสบความสำเร็จที่สามารถอนุบาลน้องเต่าทะเลเนี่ยให้กลับคืนสู่บ้านของเขา แล้วก็เพื่อให้เขามีชีวิตมีวงจรชีวิตที่สืบเนื่องมั่นคงยั่งยืนตลอดไป
แล้ววิธีการปล่อยปล่อยเต่าเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะ
การจับนะครับเดี๋ยวก็อ่าให้ให้น้องชาบู
เอาอย่างนี้ค่ะ
วางประคองหน่อยอ่าเลยครับ
ไว้ถึงพื้นไว้ถึงพื้นอย่าให้หน้าทิ่มอ่า
อ่า
เออไปเร็ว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  บ๊ายบาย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  ไปแล้วนะ
การเป็นนักอนุรักษ์เต่าทะเลไม่ใช่แค่งาน แต่คือหัวใจที่อยากปกป้องชีวิตเล็กๆเหล่านี้ให้ปลอดภัยและอยู่คู่ท้องทะเลตลอดไปค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับน้องชาบู วันนี้ได้ฝึกงานที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือของเรา
ได้เรียนรู้เพิ่มเติมว่า เราเนี่ยต้อง ช่วยรักษาทะเลห้ามทิ้งขยะหรือว่าถุงพลาสติกอะไรไม่งั้นมันเนี่ยอาจจะป่วยได้แล้วก็มันก็จะสูญพันธุ์แล้วก็ก็จะไม่มีเต่าทะเลเหลืออีกแล้ว
ใช่ครับ
ถ้าเพื่อนๆอยากมาดูเต่าแบบน้องชาบูหรือว่าปล่อยเต่าเนี่ยมาที่นี่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือเนี่ยเปิดรับนักท่องเที่ยวทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา ศูนย์แปดสามศูนย์ จนถึง สิบแปดศูนย์ศูนย์ ทุกวันนะครับ แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ พวกเราสามารถมาชมที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลก็ได้ โดยการลงทะเบียนติดต่อล่วงหน้าตามเว็บตามคอนแทคที่มีนะครับ ในช่วงที่เรามีเต่าเยอะเนี่ยเราก็จะสามารถสนับสนุนให้ท่านได้ปล่อยร่วมกับเราได้ตลอดครับ
ขอบคุณพี่มากเลยนะคะขอบคุณค่ะที่มาสอนหนูให้เป็นนักอนุรักษ์เต่าค่ะ ช่วงหน้าหนูทดลองจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
วันนี้น้องชาบูพาเพื่อนๆมาเล่นเกมที่เราเนี่ยสามารถออกแบบเองได้ที่นี่เลยค่ะ Game Tory